สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ ถนนอาหารอร่อยๆของกรุงเทพมหานครครับ นั่นก็คือ ถนนบรรทัดทองนั่นเองครับ มาเดินดูบรรยากาศ คนหาเดินกินถนนแห่งนี้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ แหล่งอาหารขึ้นชื่อของกรุงเทพประเทศไทยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา เก็บภาพบรรยากาศ ฝั่งทางนี้ก็เต็มไปด้วยคน ฝั่งทางนี้ก็เต็มเช่นกัน ฝั่งทางโน้นก็คือสวนหลวงสแควร์ เต็มไปด้วยคนเช่นกันครับ โอ้แยกนี้คนเต็มเลยครับ ร้านมีดีโภชนาข้างหน้านี้ครับ บรรยากาศตึกสไตล์วินเทจ ครับราคาอาหาร จานละ70 บาท90 บาท
นะคะเชิญนั่งค่ะ ตู้เอนะคะ อะไรเข้าไปก็มีค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาสวนหลวงสแควร์ครับ
แค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า เธอเป็นคนเดียวที่ฉั ไม่ห่วย แววตาที่ใจมองจำหัวใจ
นี่เป็นถนนคนเดินขายเสื้อผ้า
ฉัน ลายแค่คนธรรมดาทำฉันเพ้อลอยหลุดไปทุกครั้งที่ต้องลา
อ๋อคนเยอะมากครับ คนเยอะมากมาย
ทำใจฉันวุ่นวาย ให้ถึงพรุ่งนี้ได้ไหม ฝืนฉันฝืนไม่ได้ แล้ว ไม่รู้ คิดมากเกินกว่านี้จะผิดมันยอมฉันขอเธอไปแล้วไง ยอมรับว่าใจมันมีแค่เพียงเธอ ขอให้ภาวนา ให้ได้
ชำเนยโตเกียว หวานมันกรอบอร่อย ฝั่งนั้นก็คือ ราร่าคอร์เนอร์ มันคืออะไร เส้นรวมมิตรเนื้อย่าง เนี่ย คือคักไม่แพ้เยาวราชเหมือนกันครับ แถบนี้
ใส่ยางใส่เสียบ
ฝั่งด้านหน้านี้ก็คือเป็ดย่างบรรทัดทอง <coughs> เป็ดย่างครับบรรทัดทอง ทางโน้นก็ลือชาโรตี อ๋อตุ๊กๆกลุ่มนี้ธงสวยมาก ไปไหนกันครับนี่ ดูรถตุ๊กๆครับ มาเป็นกลุ่มเลยตุ๊กๆ <laughs> สุดยอด มีธงชาติ และก็ธงในหลวง ร้านข้าวเหนียวมะม่วง ร้านตั้งใจตุ่ม เอลวิสสุกี้ เราก็มาถึงสี่แยกชื่อดังแล้วครับ สี่แยกหนึ่งนมนัวนั่นเอง อ๋อมาทางนี้ร้านเล็กๆคนเยอะมากครับตรงนี้ นี่คือร้านอะไร เลขที่113คนเยอะมากครับ รอกินอะไรเนี่ย ที่เขียนไว้นี่ก็คือข้าวต้มเป็ด ร้านข้าวต้มเป็ด เราจะข้ามไปอีกฝั่งนะครับ สี่แยกยอดฮิตครับ มีร้านตั้งอยู่แล้วก็หนึ่งนมนัว นี่ครับ พาทุกท่านมาเดินชม บรรยากาศถนนบรรทัดทองยามกลางคืนนะครับ ถนนอาหารอร่อยของ กรุงเทพนะครับ ทะเลดอง บรรยากาศร้านนี้สุดยอด ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ